กำลังจะบอกว่าล่าสุดเพจแม่ทัพลิงบอกว่าคาหนังคาเขาจับได้ว่าอยู่กับเมียชาวบ้าน
ตายแล้ว
แล้วเป็นหลวงพี่ด้วยนะฮะอ้าวเปิดภาพให้คุณผู้ชมดูหน่อยนะฮะ
อืม
ซึ่งจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น
โอ้นี่อันนี้
มีภาพอันนี้คือตอนแบบใส่ชุดขาวแล้วปิดหน้า
ใส่ ใช่ค่ะ
มีตอนใส่ชุดเหลืองด้วยนะฮะและนี่คือน้องผู้หญิงฮะเข้าใจว่าจะเป็นม่านรูดเหตุการณ์นี้ทันทีที่ถูกเปิดเผยขึ้นมาครับคุณผู้ชมฮะเราได้ภาพกล้องวงจรปิดเป็นยังไงฮะป้าให้ดูหน่อย
ใช่ค่ะ เป็นโรงแรมม่านรูดจริงๆนะคะซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันโป๊ะแตกเพราะว่าสามีของน้องผู้หญิงคนนี้ติด
อ้าว
GPS ไว้ที่รถ
แป๊บหนึ่งผู้หญิงมีสามีอ้าวตายแล้ว
มีแล้ว และเขาก็สงสัยอยู่แล้วเพราะว่าน้องผู้หญิงเนี่ยชอบมาที่วัดแห่งนี้นะคะ
โอ
แล้วรถคัน้นี้มี
ย
GPS ผัวเขาติดเอาไว้จนสุดท้ายเนี่ยก็เลยตามมาจนกระทั่งมาเจอนี่คือภาพวงจรปิดที่ทีมข่าวเราได้รับมาจากโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่งตอนที่รถซึ่งในรถมีผู้ชายคนนี้ค่ะหัวโล้นๆเนี่ยนะคะซึ่งเห็นบอกว่าเป็นเจ้าอาวาสด้วย
โอ้ย
วัดแห่งหนึ่ง
ปิดแล้วฮะพอม่านรูดเข้าไปปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวไปจ่ายกันตรงประตูเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเปิดภาพตอนใส่ชุดขาวหน่อยสิตอนที่เข้าไปจับแล้วเหมือนอายนะฮะเอามือปิดหน้าตัวเองอันนี้คือกล้องวงจรปิดที่เราได้นะฮะ
ค่ะ อ๋อ หน้า เดี๋ยวสักพักหนึ่ง
แล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นเห็นบอกว่าเดี๋ยวก่อนฉันอ่านไม่ผิดใช่ไหมเป็นเจ้าอาวาสเหรอ
เป็นเจ้าอาวาสค่ะ
อ้าวเฮ้ย
คือเดี๋ยวคุณผู้ชมดูวงจรปิดไปเรื่อยๆนะคะสามีเนี่ยรู้แล้วว่ารถคันนี้เข้ามาที่ม่านรูดแห่งนี้อีกประมาณสัก10
โอ้โห
กว่านาที
โอ้ยหนีอ่ะหนี
วิ่งออกมาแล้วค่ะวิ่งออกมาแล้วค่ะไปแล้วค่ะ แล้วภาพที่ถ่ายเอาไว้ได้ก็คือทางด้านของคนในครอบครัวของน้องผู้หญิงก็คือถ่ายได้แป๊บเดียวตอนที่ปิดหน้ากับตอนที่น้องผู้หญิงกำลังจะขับรถเพื่อออกจากพื้นที่ตรงนี้
โอ้โห เป็นภาพของพระสุทินนะฮะเป็นเจ้าวาดวัดหนึ่งที่สมุทรสาครล่าสุดทีมข่าวเราไปที่วัดดังกล่าวเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะตรวจสอบวัดนี้เคยตกเป็นข่าวดังเมื่อปี
แม่
62 ประเด็นก็คือว่าวันนี้กำนันฮะบอกกับเราเลยเนี่ยนะครับบอกว่าวันที่ 24 ได้มีกระบะสีขาวป้ายแดงขับเข้ามาในวัดตอน 9 โมงชาวบ้านก็ไม่ได้สนใจฮะจนบ่าย 2 ได้มีผู้หวังดีพบเห็นรถดังกล่าวเข้าม่านรูดสงสัยก็เลยขับตามไปไปเจอพระเทพสุทินหรือว่าพระนุเจ้าอาวาสวัดป่าสุวัฒนารามอยู่กับผู้หญิงโอ้โหทีมงานต้องเปิดภาพตอนที่เจอผู้หญิงคู่ขนานมาหน่อยผู้หญิงน้องผมยาวๆเนี่ยนะฮะที่สามีสะกดรอยตามมาเนี่ยนะฮะกำลังจะขึ้นรถหนีฮะเจอจริงๆฮะแล้วพระนุวิ่งหนีแล้วปีนกำแพงม่านรูด
โอ้โห
ลืมเลยว่าเป็นพระต้องสำรวมนะฮะหลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะ เอาจริงสามีเขาแอบติด GPS เอาไว้เพราะเขารู้ว่าเมียชอบมาวัดนี้เนี่ยนะฮะแล้วหายไปอยู่กับพระเป็นชั่วโมงแล้วเวลากลับบ้านก็ชอบทะเลาะกับผัวพอตกดึกคุณผู้ชมฮะก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้สามีเขาระแวงสุดท้ายตอนนี้ชะตากรรมของเจ้าอาวาสเป็นยังไงฝ้าย
ตาม หายออกไปจากวัดตั้งแต่คืนวันที่เกิดเรื่องแล้วนะคะเห็นบอกว่าตอนกลางคืนประมาณสัก2
อ้าว
ทุ่มขับรถออกไปทางกำนันตามไปที่บ้านของแม่เป็นโยมแม่ของท่านเจ้าอาวาสด้วย
อือหือ
โยมแม่ก็บอกว่าไม่รู้ลูกชายเนี่ยไม่ได้กลับมาที่นี่แต่เห็นเขาก็ว่าสึกไปแล้วนะคะแต่ตัวเองจากการที่ตรวจสอบเนี่ยยังไม่ได้มีวัดไหนยืนยันว่าสึกให้กับท่านค่ะ
กา คือที่เราเขาพาสีกาเนี่ยเราไม่เห็นนะเราไม่เห็น
แต่ทราบเรื่องตอนที่ไปพบแล้ว
ใช่เรา
ตอนนั้นไปพบ
ก็คือตามภาพ ที่ผู้หวังดีส่งมาให้ตามภาพ
เขาขับรถอะไรยังไงขับรถไปเจอ
เขา คือมันจะมีรถ โตโยต้าป้ายแดง4ประตู ซึ่งเข้าออกวัดนี้อยู่แล้ว ซึ่งชาวบ้านแถวนี้ก็คิดว่าเป็นรถลูกศิษย์ ลูกหาที่เข้ามาอะไรเงี้ยก็ไม่ได้สงสัยอะไรลูกศิษย์ลูกหา แล้ว รถนั้นน่ะมันไปปรากฏที่โรงแรมไง แล้วผู้หวังดีเขาไปเจอเข้า เขาก็เลยเอ้ยมันพระวัดนี้นี่หว่า
ล่าสุดนะครับเราไปที่บ้านแม่ของพระสุทินเนี่ยนะครับเราไปเจอกับป้าสวัยแล้วก็พี่สาวของพระสุทินเนี่ยนะครับก็ชี้แจงว่าครอบครัวเองก็ตกใจมั่นใจว่าพระสึกก่อนจะเข้าโรงแรมอ๋อ แสดงว่าออกจากวัดปั๊บคงจะสึกเลย
ใช่
ภาพที่เห็นใส่ชุดขาวแสดงว่าท่านสึกแล้วและท่านเลยไปม่านรูดอ๋อนี่ฮะ แล้วก็เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นพยายามถามลูกชายเป็นอะไรลูกชายบอกมันมีเหตุผลส่วนตัวทีมข่าวได้สอบถามต่อว่าสึกแล้วพาผู้หญิงเข้าโรงแรมทันทีคิดเห็นอย่างไงเร็วไปไหมถลกจีวรปุ๊บเข้าม่านรูดเลยเนี่ยนะฮะครอบครัวบอกไม่ทราบเพราะคบกันมาก่อนหรือเปล่าแต่ท่านเป็นคนดีไม่เคยเสื่อมเสียบวชมาตั้งแต่เป็นเณรอาจเป็นไปได้ว่าพระสึกแล้วเลยเก็บกดเพราะเป็นผู้ชายคนหนึ่งไม่เคยแตะผู้หญิงมาก่อนพอเก็บกดก็เลยพาผู้หญิงเข้าม่านรูด แต่เขามีสามีนะฮะหลวงพี่ ดีนะฮะว่าสามีไม่เอาถึงตายอ่ะคุณผู้ชมฮะลองฟังเสียงพี่สาวของพระดูหน่อยฮะ
ไม่ทราบเรื่องหรือยังว่าเกิดอะไรขึ้นครับคุณป้า
ไม่รู้ รู้แต่ว่าเขาสึกแล้วสึกวัดมันไล่
เขาสึกแล้ว